สวัสดีครับ วันนี้แนะนำสถานที่ที่สำคัญอีกที่หนึ่งครับ สถานที่นี้หลาย ๆ ท่านคงจะเคยเห็นเป็นประจำก็มีนะครับ หลาย ๆ ท่านก็อาจจะเห็นตั้งนานแล้วนะครับ หลาย ๆ ท่านก็อาจจะไม่เคยเห็นเลยนะครับสถานที่นี้เป็นสถานที่ที่สำคัญครับ นี่ก็คือบริเวณของอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินี้ตั้งอยู่ในพื้นที่ของเขตราชเทวี กรุงเทพมหานคร รูปแบบสัญลักษณ์เป็นลักษณะของดาบปลายปืน ในการออกแบบนั้นท่านหม่อมหลวงปุ่มมาลากุล นะครับท่านได้ออกแบบไว้นะครับ รูปแบบดาบปลายปืนจำนวน 5 เล่ม หันคมออกด้านนอกนะครับมีความสูง ประมาณ 50 เมตรครับอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ สร้างขึ้นไว้นั้นเพื่อเทิดทูนวีรกรรมของเหล่าทหารหาญตำรวจและพลเรือนที่สละชีวิตหรือว่าพลีชีพนะครับ ในสงครามต่างๆนะครับเริ่มจากสงครามข้อพิพาทไทยฝรั่งเศส สงครามมหาเอเชียบูรพา กรณีพิพาทอินโดจีน กรณีสงครามเกาหลี สงครามเวียดนาม ซึ่งถึงปัจจุบันนั้นได้มีการจารึกชื่อไว้รวมทั้งสิ้น 801 นายครับ วางศิลาฤกษ์โดยท่านพันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนา เมื่อปีพ.ศ. 2484 และสร้างเสร็จสมบูรณ์เมื่อปีพ.ศ. 2485 โดยท่านจอมพลป.พิบูลสงคราม หรือท่านแปลกพิบูลสงครามได้เป็นผู้เปิดนะครับ เวลาผ่านมาก็ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2484 ถึงปัจจุบันก็เป็นเวลาถึง 83 ปี นี่คือสถานที่ที่สำคัญใจกลางกรุงเทพมหานคร หลายๆท่านก็จะเคยลงกรุงเทพก็จะลงจุดที่นี้นะครับ ว่าเป็นพื้นที่การจราจร เป็นต้นทางอีกที่หนึ่งนะครับ ลงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแล้วก็จะเดินทางต่อได้สะดวก เป็นลักษณะของวงกลม มีปัจจุบันมีพื้นที่เพิ่มเติมขึ้นหลายที่นะครับ อย่างเช่น มีรถไฟฟ้า BTS นะครับ รถไฟลอยฟ้า BTS วิ่งผ่านสถานที่นั้นก็จะเป็นสถานที่สำคัญก็จะมีเช่นโรงพยาบาลราชวิถี โรงพยาบาลพระมงกุฎ เป็นที่ขององค์การทหารผ่านศึกนะครับนี่คือสถานที่ที่สำคัญ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิสร้างขึ้นเพื่อระลึกถึง วีรกรรมอันกล้าหาญและความเสียสละ ของทหารบกทหารเรือทหารอากาศตำรวจ และพลเรือนที่เสียชีวิตไว้นะครับ ชื่อก็จะ จารึกไว้นะครับในอนุสาวรีย์นี้ 801 นายนะครับ เป็นสถานที่ที่สวยงามนะครับ ลักษณะของคล้ายกับดาบปลายปืน ถ้าเป็นพื้นที่สำคัญทุกวันที่ 3 กุมภาพันธ์นะครับ วันที่ 3 กุมภาพันธ์เป็นวันทหารผ่านศึกนะครับ ทางส่วนราชการก็จะมาประกอบพิธีที่นี่นะครับ เป็นพิธีเพื่อเทิดเกียรติที่สำคัญวันทหารผ่านศึก ปัจจุบันนี้ก็จะตกแต่งได้สวยงามนะครับ ด้านข้างในก็จะเป็นช่องทางของจราจรนะส่วนด้านข้างเนี่ยอย่างตัวนี้ก็เป็นลักษณะของ เป็นทำเป็นสิ่งสวยงามไว้นะครับ กั้นไว้อย่างนี้ก็ปลูกต้นไม้สวยงามไว้เนี่ยเป็นมุม จุดบริเวณใกล้เคียงบริเวณตอนนี้ก็จะมีเรื่องของรถตู้นะครับ รถตู้อำนวยความสะดวกให้บริเวณข้างๆ ส่วนรถเมล์ประจำทางก็ยังมีเช่นเคยนะครับ ก็จะมีการปรับแต่งไปเรื่อยเนี่ย83 ปีที่ผ่านมาก็สมัยนั้นก็จะเคยมีภาพนะครับ เคยมีภาพที่แสดงมาว่า แต่ก่อนนั้นก็ยังเป็นลักษณะคล้ายๆกับที่ว่างเยอะนะครับ ปัจจุบันก็มีสิ่งปลูกสร้างขึ้นมาเยอะ 80 กว่าปีที่ผ่านมานะครับ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ สถานที่ที่สร้างขึ้นมาเพื่อความเทิดเกียรติวีรชนนะครับ ความกล้าหาญ ความเสียสละ ซึ่งสละได้แม้กระทั่งชีวิตนะครับ 801 คนนะครับ 801 นาย บริเวณชื่อนี้ไว้ ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของถนนพหลโยธิน ซึ่งจะเดินทางไปสู่ภาคเหนือนะครับ ถนนหมายเลข 1 ถนนพหลโยธิน ก็เลยนำให้ชมนะครับ หลายๆท่านก็อาจจะเคยผ่านเป็นประจำก็มีนะครับ ผ่านไปตั้งนานแล้วก็มีนะครับ ปัจจุบันนี้ก็มีความสวยงามในลักษณะนี้นะครับ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เขตราชเทวี กรุงเทพมหานคร ขอบคุณครับ